สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มDUKDUI ดักแด้ทอดกรอบนะคะ วันนี้จะมา present ของธุรกิจชุมชน บ้านหนองกระทุ่ม อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ สมาชิกได้แก่ นางสาวพิมลพันธ์เอี่ยมสูงเนินค่ะ
นางสาวพัชรีนกใหม่ค่ะ
นางสาววาสนาดีใหม่ค่ะ นางสาวณัฐการเกศคำภูค่ะ
นางสาวขวัญใจลินทสิงห์ค่ะ
Product ดักแด้ทอดกรอบนะคะ อยู่ที่บ้านหนองกระทุ่ม อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา โดยปกติคนในหมู่บ้านนะคะ จะทำธุรกิจโดย เกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ค้าขาย แล้วก็มีบางส่วนที่เลี้ยงตัวหนอนไหมเพื่อจะเอามาทอเป็นผ้าไหมนะคะ เราก็เลยเล็งเห็นว่าน่าจะทำธุรกิจจากตัวหนอนไหม โดยสถานการณ์โควิด-19 ทำให้รายได้ของคนในชุมชนลดลงนะคะ เราก็เลยนำตัวดักแด้มาทอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อทำให้รายได้ของคนในชุมชนเพิ่มขึ้นค่ะ
ดักแด้คืออะไรนะคะ วงจรชีวิตของตัวไหมนะคะ ตัวไหมนะคะจะมาจากการที่ผีเสื้อวางไข่นะคะ จะใช้ระยะเวลาในการวางไข่ประมาณ 10-12 วันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นระยะตัวหนอนค่ะ ระยะตัวหนอนนะคะจะใช้เวลาประมาณ 19-25 วันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นระยะทำรังนะคะ ซึ่งตัวหนอนนะคะจะพ่นใยเพื่อเป็นรังของตัวเองนะคะ ระยะทำรังนะคะจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2 วันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นระยะเวลาดักแด้นะคะ ตัวดักแด้นะคะจะเป็นตัวที่นำมาทอดแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแล้วระยะเวลาจากที่วางไข่นะคะ จนเป็นผีเสื้อประมาณ 41-51 วันค่ะ
การต่อยอดของผลิตภัณฑ์นะคะ ปกติแล้วชุมชนจะเลี้ยงหนอนไหมค่ะ แล้วก็จะมีตัวดักแด้นะคะ ปกติแล้วจะนำตัวดักแด้ไปบรรจุขายเป็นกิโลนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะนำตัวดักแด้ตัวนี้มาทอดขายค่ะ ตามตลาดนัดหรือว่าเอามาบรรจุใส่ซองบรรจุภัณฑ์ที่มีรูปร่างแล้วก็หน้าตาดีนะคะ แล้วก็สามารถง่ายต่อการรับประทานค่ะ แล้วก็เราจะมีการขายออนไลน์นะคะ สร้างเพจ Facebook ให้ทางชุมชนค่ะ รายได้ต่อเดือนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 113,500 นะคะ คิดเป็นรายได้ต่อปีประมาณ 1,349,850 บาทค่ะ NPV จะอยู่ที่ 1,300,928 บาทจุด73 สตางค์นะคะ อัตราผลตอบแทนภายใน IRR อยู่ที่ 37%ค่ะ ระยะเวลาคืนทุนจะอยู่ที่ 1.8 ปีค่ะ
สิ่งที่เห็นได้ชัด ก่อนและหลังการต่อยอดนะคะก็คือ 1. ผลิตภัณฑ์ของเรามีหน้าตาที่น่ารับประทานมากขึ้น และสามารถเก็บได้ยาวนานค่ะ 2. มีคนรู้จักผลิตภัณฑ์ของเรามากเพิ่มขึ้น เพราะทางเรามีการทำเพจนะคะ 3. ขายสินค้าได้มากยิ่งขึ้น 4. มีการขายส่งไปในอำเภอและในจังหวัด เนื่องจากสินค้าของเรามีการทำแพ็กเกจที่น่ารับประทานและน่าซื้อยิ่งมากขึ้นค่ะ 5. รายได้ของคนในหมู่บ้านเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ สรุปการนำเสนอนะคะ การที่เราทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เกิดจากการที่หมู่บ้านหนองกระทุ่มนะคะ ได้มีการเลี้ยงหนอนไหม แล้วก็ทำผ้าไหมกันอยู่แล้วนะคะ โดยแต่เดิมนะคะ หมู่บ้านนี้ได้ทำเป็นแบบการต้ม แล้วก็ใส่ถุงขายธรรมดาค่ะ ซึ่งมันยากต่อการรับประทานค่ะ เพราะว่ายังจะมีตัวไหมที่ติดอยู่กับดักแด้อยู่ค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นการทอด ซึ่งสะดวกในการทานค่ะ เพราะว่าเราได้แกะตัวไหมออกจากดักแด้ให้หมด แล้วก็ปรุงรสให้น่ารับประทานแล้วก็อร่อยมากขึ้นค่ะ จากการที่เราไปช่วยต่อยอด ธุรกิจนี้นะคะ จะเห็นผลได้ชัดเจนเลยว่าการขายขายได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าสะดวกในการกินแล้วก็หาซื้อได้ง่าย เพราะว่าเราทำเพจขึ้นมาทำให้มีคนรู้จัก ธุรกิจ และก็ผลิตภัณฑ์นี้จากหมู่บ้านหนองกระทุ่มมากขึ้นค่ะ และยังมีการนำออกขายส่งตามร้านค้าในตัวหมู่บ้านหรือว่าในอำเภอบัวใหญ่ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ